นี่อ้าวลูกหลานท่องอาขยานหลวงพ่อสะก่อนเอาว่าจังได้ เอ่อท่องอาขยานสะก่อนว่าจังไหนก็ ยามยังหน่อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเท่ามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปไพ่หน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผผู้คว่ำหูตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นทง จือเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อห่วยท่านเจ้าคุณน่าสิให้โยมท่องเนาะเอาเอาผู้ใดสิมาท่องแล้วแล้วแล้วสิฟังนิทานเออท่องแทนเจ้าคุณอีกเทื่อนึงเอาแล้วแล้วเออโทรมาโทรมาท่องอาขยานเอามาจักสายดึงเอาเออก่อนสิฟังนิทานเอออีกเรื่องต่อไปเออเมื่อนี้ฟังนิทานมันเบิดรายการพุ่นละญาติโยมเออฟังแล้วมันได้ขอคืนเอาสิโทรมาเร็วโทรมาศูนย์แปดหนึ่งสามแปดเก้าแปดสามหนึ่งเก้าโทรมาท่องอาขยานเร็วมาท่องอาขยาน <laughs> สู่กันฟังจักน้อยหนึ่งเอานั่นโทรมาแล้วเอาจะเลื่อนพร
ค่ะนมัสการค่ะ
เอาท้อง
ยามยังน้อยจะมาเฮียนคุณ บุญเฮามีที่ยศสูงเพียงฟ้า ไอ้ไพ่ด่าหาเงินเลยล้านหมุนไอ้กูคว่ำลูกตื่นเส้นเดียวแกนโต
สาธุหลานน้อยอยู่หันอยู่บัดเนี่ย
ท่านไหนตื่นเลย
โอ้ยหลานบ่ทันได้เตือนอยู่ <laughs> บ่เป็นหยัง เอาไปเล่าสู่เขาฟังกันแล้วกันเด้อเออ มันมีนิทาน อันนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยหนึ่ง ครั้งที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่มหาวิหารเชตวัน ก็ทรงหูว่ามีพระภิกษุที่เป็นคนวายากสอนยากรูปหนึ่ง ที่ชอบสั่งปัญหาอยู่เรื่อยๆก็เลยตรัสเอิ้นเขามาสอบถามถึงเรื่องที่เขาเล่าลือกันว่าเป็นจังสั้นหรือบ่ พระภิกษุรูปนั้นก็ยอมรับว่าจริงจังสั้น จึงตำหนิว่าโอ้บ่ควรเหตุจังสั้นเด้และก็ตรัสเล่าเตือนสติให้แง่คิดจังสี่ว่า ในอดีตการผ่านมาตั้งแต่ปุแต่ปู่ปุละ เมื่อสมัยพระเจ้าพรหมทัต เป็นเจ้าคล้องพระนครพาราณสี ในช่วงนั้นโปรดให้มีงานรื่นเริงประจำปีขึ้น ในปีนั้นจะมีครอบครัวนักตีกลองสองพ่อลูก ได้ชวนกันไปจัดแสดงโชว์ตีกลองในงานนักขัตฤกษ์นั้น ผู้เป็นลูกบัดนี้ ได้แสดงจนสุดฝีมือตลอดคืนจนกระทั่งเลิกงานในย่ำเมื่อเช้า ก็ได้รับทรัพย์หลายพอสมควร ก็เลยได้สะพายกลองและกระทง เอ่อเงินใบใหญ่กลับบ้าน ในเศร้าของมือนั่นฝ่ายลูกชายยังบ่ม่วนบ่หนำใจความคะนองมือเนี่ยมันยังค้างคาอยู่ในอารมณ์ ยังบ่เศร้าคลึ้มเอิกคลึ้มใจยังปลดปล่อยความสนุกออกไปบ่เต็มที่ เหตุในเขาก็ยังคงตีกองกระนำมาตามทางยางระหว่างกลับบ้าน ด้วยความคะนองมือสุดเหวี่ยง ในระหว่างเส้นทางย่างกลับบ้าน ทั้งสองพ่อลูกก็ต้องใส่หนทางผ่านป่าใหญ่ ซึ่งเป็นทางเปลี่ยว เหตุให้ต้องย่างลัดเลาะตัดผ่านป่าที่เป็นเขตแดนโจร บ่มีทางอื่นที่ ที่ใส่หลีกเลี่ยงพ่อเข้าไปในเขตป่าเป็นที่ซ่องสุมของพวกโจรผู้เป็นพ่อก็เลยเว้าเตือนสติลูกชายขึ้นว่า ลูกเอ้ย ในบริเวณแถบนี้เนี่ยมันเป็นที่ซ่องสุมของพวกโจรเนี่ย เจ้าอยากตีกองก็จงตีไปกับพ่อกับบ่ห้ามดอก แต่ให้เลือกตีแต่จังหวะเพลงที่ใส่ในกระบวนพิธี และก็ต้องตีเป็นระยะระยะ แต่ว่าอย่าตีกระนำพร่ำเพรื่อเด้อลูกเด้อ เพราะว่าพวกโจรสิได้เข้าใจว่ามีเจ้านายหรือว่าคนใหญ่คนโตย่างผ่านมาทางนี้ จึงสิย่านสิกลัวและก็หลบหนีไปได้ พ่อลูกชายได้ฟังพ่อเว้าห้ามปรามจังสัน ก็ยังบ่เชื่อในสิ่งที่พ่อเว้า แถมยังอวดดีเว้ากับพ่ออีกว่าโอ้ยอีพ่อบ่ต้องย่านดอกข่อยสิตีกระนำกลองให้พวกโจรมันหนีเตลิดเปิดเปิงไปทั้งหมดเบิ่งที่ล่ะว่าผู้ใดสิแน่กว่ากัน หลังจากเว้ากับพ่อจังสันแล้วลูกชายก็ได้กระนำตีของต่อไปตุ่มตุ้มตุ้มตุ่มตุ้มตุ้มไป โดยบ่สนใจในคำเตือนของพ่อ แต่ก็มีความเกรงใจพออยู่บ้างในตอนต้นๆก็เลยตีกลองในจังหวะที่พ่อบอกเอาไว้ กลุ่มโจรที่อยู่ในป่าแถบนั้นพอได้ยินเสียงกลองเป็นจังหวะที่ใส่สำหรับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองและเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เดินทาง โจรก็ตกใจย่านเจ้าหน้าที่ที่พ่อเห็นพวกตนก็เลยได้หลบซ่อนโตอยู่ห่างๆบ่กล้าโผล่มาใกล้ทางยางทางเดิน พอผ่านไปบ่โดนบ่นานบัดนี้ลูกชายนักตีกลองเกิดรู้สึกเบื่อหน่ายที่ตีแบบเดิมๆซ้ำๆซักๆอยู่จังซ้ำก็เลยเปลี่ยนไปตีในจังหวะอื่นบ้างที่เป็นจังหวะม่วนๆสนุกสนานระทึกใจ เสียงกลองก็เลยดังสนั่นไปทั่วป่าใหญ่ต่อเนื่องไปบ่เว้นระยะเลยแม้แต่หน่อย ตุ้ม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 ตีเสียงดังไปเรื่อยๆเมื่อพวกโจรที่ซุ่มอยู่ได้ฟังเสียงกลองดังในจำนักจังหวะทำนองที่ต่อเนื่องโลดโผน เดี๋ยวกับจังหวะล็อกเดี๋ยวกับจังหวะเอออีหยังอยู่หั่นละเปลี่ยนจังหวะไปอยู่หั่นละ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลา จึงได้เกิดความเฉลียวใจ เกิดว่าคือสิบ่แม่นกลองในกระบวนเจ้านายผู้ใหญ่แน่แน่ละ จึงได้พาเอาลูกน้องสะกดรอยตามเสียงนั่นไป พอเห็นว่าเป็นสองพ่อลูกย่างอยู่ตามลำพังสำนั่น ก็เกิดความโกรธแค้นที่ถูกหลอกถูกตัว จึงได้กรูกันเข้าไปรุมทำลายทุบตีสองพ่อลูกจนร่างกายได้รับความบาดเจ็บ ได้รับความบอบช้ำอย่างหลวงหลาย โทษฐานที่เหตุให้เข้าใจผิดจนเสียเวลา จากนั้นจึงกลัวเอาถงของทรัพย์สินของสองพ่อลูกไปจนเบิดสิ้น เมื่อโจรกลับกันไปแล้ว พ่อจึงพยายามไปยุ่งร่างกายที่บอบช้ำส้มซ่านคลานไปหาลูก ซึ่งก็มีสภาพบ่ต่างกันเท่าใดดอก และก็เว้ากับลูกด้วยเสียงกระท่อนกระแท่นว่า ขึ้นชื่อว่าศิลปะบ่ว่าสนิทใด แม้มีความหูดีในศิลปะสนิทนั้น กะบ่ควรโอ้อวด ควรหูกาลเทศะในการแสดง อย่างศิลปะตีกลองนี่นะ ถ้าแม่นตีดีๆก็มีประโยชน์แต่บ่พึ่งตีกระนำจนบ่หยุดบ่หย่อนจังสี ถ้าตีอย่างคึกกระน้องเกินไปมันก็เอ็ดให้เกิดเรื่องเลวร้ายถึงขั้นเสียทรัพย์สินเกิดความเสียหายเกือบเอาชีวิตบ่รอดคือจังสี่ละบักลาเอ้ย ผู้เป็นพ่อบอกลูกเป็นเชิงเตือนจิตสะกิดใจ จากนั้นสองพ่อลูกก็พากันส้มต้านกาบ้าน ลูกบ่เว้าอีหยังเลยเพราะได้รับผลอย่างที่พ่อเว้าอีหลี กลับบ้านไปก็ด้วยความเจ็บปวดตกละต้มทั้งกายและใจอย่างแสนสาหัส เงินทองก็สูญหาย ร่างกายก็บอบช้ำ ซึ่งกลายเป็นบทเรียนที่แสนล้ำค่าให้แก่ลูกไส้ผู้อวดดีไปจนตลอดชีวิตนี่แหละญาติโยมตัวผู้ตัวคนจึงว่าเนี่ยในเรื่องคำสั่งคำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย แน่นอนว่ามันย่อมสิมีคุณค่าควรแก่การรับฟัง เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่นย่อมผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลาย ย่อมน้อมเห็นการไกลมองเห็นการไกลมีวิสัยทัศน์หลายกว่า มักสิคาดคะเนอีหยังบ่ผิดพลาด โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณธรรม ย่อมสินำพาเฮาผู้เชื่อฟังไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้ ส่วนผู้ใดที่มักเฮ็ดอีหยังตามใจเจ้าของเฮ็ดอีหยังด้วยความคึกคะนอง ยึดเอาความสนุกสนานเพลิดเพลินเป็นที่ตั้งบ่หูจักประมาณบ่คำนึงถึงกาลเทศะ ย่อมเกิดโทษบ่อย่างใดกะอย่างหนึ่งกับตนและกะคนรอบข้างได้เสมอ โดยเฉพาะเรื่องลูกหลานเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน พ่อแม่ก็เลี้ยงได้เพียงแต่กาย สิควบคุมให้เขาเฮ็ดตามความคิดเห็นของเฮาก็บ่ได้ ความคิดของลูกก็ย่อมแตกต่างจากพ่อแม่วิถีชีวิตเขาก็ย่อมบ่คือกัน ลูกอาจตัดสินใจผิดในความคิดของพ่อแม่แต่อาจสิถูกในความคิดของเขาหรือว่ามันเหมาะสมกับเขาก็ได้ หน้าที่พ่อแม่เนี่ยจึงต้องพยายามส่งเสริมเขาให้เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง คอยให้กำลังใจและกับบทเรียนเมื่อเขาผิดพลาดบ่ควรไปซ้ำเติม เพื่อยืนยันว่าพ่อแม่เป็นฝ่ายถูกหรือว่าเป็นฝ่ายผู้เหนือกว่าลูกเสมอ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของพ่อแม่ก็คือมักเปรียบเทียบลูกของตนกับลูกของผู้อื่น ชอบย้ำแต่ข้อเสียและกระจุดอ่อนของลูก หากเฮ็ดเรื่อยเข่าบ่อยเข่าดุดุเข่าอาจสิเฮ็ดให้ลูกเนี่ยมันขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ให้ไปกว่าหันอาจสิถึงขั้นดูถูกตัวเองจนเป็นปมของชีวิต ผู้ใหญ่ต้องบ่ลืมว่าเฮาบ่ได้อยู่กับเขาไปตลอดเมื่อหนึ่งเขาสิต้อง จากกันไปล่ะกับเฮาเนี่ยจึงควรซอยเหลือให้เขาเพิ่งพาตัวเองได้ และก็แนะนำให้เขารับผิดชอบในสิ่งที่เขาเลือกแล้ว เขาสิได้เฮียนหูด้วยตัวเอง บ่มีเด็กน้อยผู้ใดดอกที่ล้มแล้วบ่ยอมลุกขึ้นย่าง มันก็คือสิเกื้อกันกับเด็กน้อยที่หัดย่างโดยทั่วๆไปนั่นล่ะ เมื่อล้มได้มันก็ต้องพยายามลุกขึ้นยืนและก็ย่างต่อไปให้ได้ ส่วนลูกนั่นก็ควรคิดว่าพ่อแม่อาจสิบ่สมบูรณ์แบบ แต่การที่เพิ่นให้กำเนิดลูกมากก็นับว่าเป็นบุญคุณใหญ่หลวงหลายแล้วล่ะ เพราะการเกิดเป็นมนุษย์ถือเป็นโชคอันประเสริฐที่หาได้ยาก ลูกเนี่ยจึงควรให้ความเคารพและกตัญญูต่อเพิ่น ถือว่ายังโชคดีที่พ่อแม่ยังอยู่ให้ลูกได้ตอบแทนพระคุณ และก็ยังเป็นกาลเทศะที่ลูกๆเพิ่งกระทำความดีสะสมเป็นต้นทุนของบุญเอาไว้ให้หลายๆก่อน คนจำนวนหลวงหลาย ที่อิจฉาลูกๆผู้ที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆให้ได้เฮ็ดหน้าที่เอาใจใส่ดูแล ในขณะที่คนอีกจำนวนบ่หน่อยเสียโอกาสนั่นไปแล้วก็คือพ่อแม่เพิ่นล้มหายตายจากไปแล้วเพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮานี่ล่ะญาติโยมตัวโปรดตัวคอนจึงว่าโอ้เนี่ยมันเป็นข้อคิดได้เด้นิทานธรรมบทนิทานธรรมะเนี่ยมันเป็นข้อคิดได้เห็นบ่ล่ะญาติโยม เนี่ยบางเทื่อเนี่ยให้คิดจังซี่ว่าถ้าคิดเองยังบ่ได้ และก็บ่เชื่อคำของนักปราชญ์ นอกจากสิเป็นคนบ่สลาด ยังเป็นผู้ปราศจากประโยชน์ทั้งปวงนี่แหละญาติโยมตัวโปรดตัวคอนอันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อสำคัญเด้อนำมาตอนมาฝากออกตนญาติโยมเพื่อให้ได้ข้อคิดคติธรรมแจงสี่ละ